ก็ในคลิป อ้าวนะครับ อันนี้นะครับคือที่เสร็จแล้ว โอ้โห สวยงาม อารามตา อันนี้ลงใหม่ฟักทองทอด จัดใส่จาน ความสวยไม่ต้องพูดถึง
ที่เขาบานๆอ่ะร้านอาหารญี่ปุ่นน่ะเพราะว่าอะไรเปล่า เขาแผ่มันจะได้ดูไม่เปลือง
อืมแผ่ไม่เปลือง
มันดูใหญ่ เอออันเนี้ยกิน
อืม
เน้นๆกินกันเอง
มากินเอง อ่ะ
อืม
กินกันเองอ่ะ
เอาสวยก็ได้น้อยมันแผ่มันก็ดูเยอะ
อ่ะ อ่ะ อือหือ รสชาติก็ อืม พอได้โกกิอ่ะ
โอเค
แต่ร้อน อร่อย
เอา
ผงอร่อย
เพิ่งขึ้นจากเตาไม่ร้อนเอง
อืม ผงอร่อยใช้ได้ ลองทำดูครับ ทำง่ายๆที่บ้าน เด็กๆคงชอบอะครับ
นี่
ทุบโกกิ
ใส่ถุง
อืม อืม ไม่ดูอ่ะ อืม อันนี้คือฟักทอง ดูนะครับ เหลือง อันนี้ใส่เพื่อให้มันสะเด็ดน้ำนะสะเด็ดน้ำมัน อันนั้นทำกินเล่นที่บ้านได้นะครับ อันนี้ เมนูสุขภาพนิดนึง แต่ก็ไม่สุขภาพเท่าไหร่ มันทอดนะครับ แต่ก็เด็กๆก็ชอบ เด็กๆผมก็ชอบ ชุบยอดผักบุ้งยอด ยอดผักได้นะครับสำหรับเด็กที่ไม่กินผัก ก็น่าจะกินได้ เหลือง ฟักทองต้องหั่นให้บางนิดนึงนะครับ นี่อย่างนี้ ให้บางนิดนึง นะ นี่อันใหม่นะครับ ก็ขั้นตอนก็ไม่ยากชุบ นะครับ ให้ทั่ว สี่ทิศ ลงปั๊บ นะ สวย ปึ๊บ ลงปั๊บ อ้าวตั้ง ปึ๊บ ลงปั๊บ มีการเขี่ยมันก็ติดกันที่ตะกี้ ทำเป็นป่ะเนี่ย นะ
ไอ้คนพูดนี่แหละทำไม่เป็นเลย
ไปไป ปั๊บ ง่ายๆฟักทอง มีวิตามินอะไรก็ไม่รู้ครับ ไปตามติดตามมาดูเอง แต่รู้ว่าจะกินฟักทองอ่ะ นะ มือมันติดกันนะเนี่ย เอาตรงตรงที่ว่างๆดีเลย ก็ทำได้ทำเองนะเนี่ย
พอมันสุกเดี๋ยวมันก็กระจายไปแป้ง
มันจะตายได้ไงแป้งมันติด
มันก็ไม่ติดแล้วพอมันสุกอ่ะมันเหมือนปลาที่ทอดอ่ะพอมันสุกมันก็ไม่ติด ไม่ใช่กลับแล้วกลับอีกปลาทอดอ่ะ
อืม อ้าว ว่าว่า โอเคครับ อันนี้ ใช้ไฟเป็นไง ไฟในอ่ะเนี่ย
ไฟในเด็กก่อนเดี๋ยวมันสุก๋เดี๋ยวมันก็ไหม้ก่อน
อ อใช้ไฟในเพื่อว่าเพื่อให้มันค่อยๆสุกนะไม่สุกเร็วไม่งั้นข้างนอกจะไหม้อ๋อนี่เทคนิคของแม่บ้าน ฉายา นี้ ชิมชอบใช้เจ้าแม่ชิมชอบใช้ อือหือนี่เป็นไง ปึ๊บเต็มกระทะแล้วต้องใส่ไปอีกโอเค ตามนี้ เดี๋ยวดูนะครับแปะพักหนึ่งแล้วก็ กลับ พอให้มันเหลืองข้างล่างมันเหลืองแล้วก็กลับนะครับ อ่ะ อันนี้อีกอันนะครับหอมทอด ถ่ายไม่ทันตอนขึ้น นี่เรียบร้อยแล้วนะครับเหลืองอร่าม กรอบนอกนุ่มใน เหลืองดังทองคำ นะ อันนี้ฟักทอง
ฟักทอง
อืม โอ้โหยังไง กินกันยังไงโอ้ยน่ากลัว
มีฟันเหลืองเลย
หน้าตาน่ากลัว มันจะน่ารักคนนี้
อ้าวพระอาจารย์พระอาจารย์อยู่นี่นะ
นี่โอ้ย
พระอาจารย์อยู่
มามาไงอาจารย์อ่ะ
อ้าว
อืม โอเค โอริงโอริง สวยงาม สวยงาม ว้าวว้าวว้าว
Alright, alright, alright. Okay.